สวัสดีครับ กระแสฟุตบอลโดยผมพี่เทพเทพฟุตบอล เมื่อเช้านี้นะครับมีเกมอุ่นเครื่องนัดพรีซีซั่นนัดแรกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โดย แข่งกันตอนเวลา 6:30 น.นะครับตามเวลาประเทศไทย ที่สนาม เคนันเมโมเรียลสเตเดียมนะครับประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งคู่นี้ไม่มีถ่ายทอดสดในประเทศไทยนะ 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมมีใครบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นำโดยเป๊ป กวาร์ดิโอล่า มาในระบบ 4-2-3-1 เอเดซอน ริโก้ ลูอิส ลุก เอมเบเต้ ทาบู คัลลัมดอย โจชัววิลสัน เอสบาน คาวินฟิลลิป แม็กซิโม เปโลเน่ ออสการ์ ป๊อป เจมส์ แม็กกาตี้ แจ็ค กิริต เออร์ลิง ฮาแลนด์นะ ก็ขาดเควินเดอะบอยไปเนาะ ยังพักร้อนอยู่ <coughs> เซลติกของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับ มาในระบบ 4-3-3 นำโดยสกอตต์เบน โคบี้ โดโนแวน สตีเฟนเวล เลียมสเกล แมทธิว แอนเดอร์สัน โทมิกิ อิวาตะ นะครับ แมตต์ โอเลลี่ เลโอ ฮาตาเตะ นะครับ นิโคลัส คุน เคียวโกะ ฟุรุฮาชิ แล้วก็หลุยส์ พาลมา นะ คู่นี้ก็ เริ่มเป่านะครับกรรมการเป่าเริ่มเกมขึ้นมาก็ เริ่มมาไม่นานนาทีที่ 13 นะเป็นเซลติกที่ออกนำซิตี้ไปก่อน ในจังหวะที่นิโคลัส เกริดคุน วิ่งโฉบตัดไลน์แนวรับเข้ามายิงนะครับ จากนั้น ออสการ์ ป๊อป ดาวรุ่งของทีมเรือใบสีฟ้าเนี่ยก็มาตีเสมอให้กับทีมได้จากจังหวะที่เออร์ลิง ฮาแลนด์ปล่อยบอลหลอก ให้เขาได้ยิงตรงหัวกะโหลกเข้าไป ตีเสมอมาเป็น 1-1 จากนั้นนาที 36 นิโคลัส เกอริตคุน คนนี้เล่นดีนะ ขึ้นเกมลุกทางฝั่งขวาก่อนที่จะได้ล็อกเข้าซ้ายแล้วปั่นบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงาม นะ ขึ้นนำไป 2-1 นาที 44 เคียวโกะ ฟุรุฮาชิ รับบอลไซก้อยจากเพื่อนเข้ากรอบเขตโทษ ก่อนที่จะยิงเข้าไปแบบนิ่มๆไม่เหลือ เป็นประตูนำห่าง2สกอร์ จบครึ่งแรกแมนซิตี้ โดนนำไปถึง1-3นะเซลติกกดไปครึ่งแรก 3-1 เลย ครึ่งหลังเล่นมาได้แค่ 2 นาทีนะ นาทีที่ 47 แม็กซิโม เปโลเน่ รับบอลจากออสการ์ ป๊อป ที่เลี้ยงเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนที่จะยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไปแบบไม่เหลือ แมนซิตี้ไล่มาเป็น 2 ประตูต่อ 3 นะ และนาทีที่ 57 แมนซิตี้ก็บุกหนัก แล้วก็มาได้ตีเสมอแบบ 3-3 จนได้จากจังหวะที่ออสการ์ ป๊อป ตักบอลด้วยซ้ายมาให้เออร์ลิง ฮาแลนด์ ได้เทคตัวโหม่งจ่อๆเข้าไปเป็นประตูเลยนะ ฮาแลนด์นี่ก็ยังเป็นกองหน้าที่น่ากลัวอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะ แต่ว่าต่อมาในนาทีที่ 68 หลุยส์ พาลมายิงให้เซลติกขึ้นนำอีกครั้งเป็น 4 ประตูต่อ 3 จบเกมด้วยสกอร์นี้นะ ที่เหลือทำอะไรกันไม่ได้ แมนซิพ่ายไปในที่สุดอย่างเฉียดฉิว 3 ประตูต่อ 4 นะ ข้อสังเกตของเกมนี้คืออะไร ข้อสังเกตก็คือเซลติกเจ้าของแชมป์สกอตพรีเมียร์ชิพเนี่ย อุ่นเครื่องมาแล้ว 3 นัด ซึ่งปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะ โดย 2 เกมล่าสุดกระทุ้งไป 10 ลูก ไล่ตั้งแต่ชนะควีนส์ปาร์ค 6-4 ถล่มดีซียูไนเต็ด 4-0 และล่าสุดเนี่ยก็มาชนะแมนซิตี้ด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 4 ซึ่งเป็นสกอร์ที่ยิงได้ทุกนัดแบบมโหฬารนะ เป็นที่น่าติดตาม เป็นที่น่าติดตามมากสำหรับเซลติกในฤดูกาลนี้นะ ส่วนของทางแมนซิตี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าขาดเควินเดอบรอยน์ไปด้วยตัวหลักยังไม่ค่อยเข้ามานะ แต่ก็ความโหดของซิตี้ก็อยู่นี่แค่อุ่นเครื่อง ธรรมดาเป๊ปเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนักนะ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกทีมนึงนี่ <laughs> เนาะสงสัยจะโดนถล่มเลยเอาเราไม่พูด เดี๋ยวเป็นดราม่าต่อไปนะครับ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ จากที่จบไปเมื่อเช้านี้ คิดเห็นเป็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นไว้ได้นะครับ ร่วมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คิดเห็นแบบไหนก็ส่งเข้ามาได้มาพูดมาคุยกันนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ